สวีดัสสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนครับ พบกับ Kru-Dew เช่นเคยครับ วันนี้พบกับเนื้อหาคณิตศาสตร์ในเรื่องของการบวกและการลบจำนวนคละระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับการบวกและการลบจำนวนคละกันครับ เขาบอกว่าการบวกหรือการลบจำนวนคละอาจทำได้โดยการเขียนจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกินก่อน แล้วจึงหาผลบวกหรือผลลบตามที่เราได้เรียนมานะครับ เริ่มต้นเราทำจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกินก่อน ครูดิวบอกเทคนิคการท่องจำนะครับ เทคนิคการท่องจำมี step อยู่ว่า คูณขึ้นแล้วบวกตัวส่วนเหมือนเดิมนักเรียนท่องไว้นะครับ คูณขึ้นแล้วบวกตัวส่วนเหมือนเดิม คูณขึ้นแล้วบวกตัวส่วนเหมือนเดิม ท่องไว้ท่องไว้ให้ขึ้นใจเลยนะครับ มาดูตัวอย่างจงหาผลบวกและผลลบของจำนวนคละที่กำหนดให้ต่อไปนี้ เริ่มต้นครับข้อที่1ครับ5เศษ1ส่วน8ลบด้วย3เศษ5ส่วน6นักเรียนครับ เริ่มต้นครูดิวบอกว่าให้ทำจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกินก่อน ดังนั้น step เราใช้ได้เลย8คูณ5คูณขึ้น แล้วบวกตัวส่วนเหมือนเดิม8 5 40บวก1เป็น41ก็จะได้เป็นเศษ41ส่วน8นะครับ ตัวด้านหลังเช่นเดียวกัน คูณขึ้นแล้วบวกตัวส่วนเหมือนเดิม คูณขึ้นไปแล้วบวกเศษตัวส่วนเหมือนเดิม6 3 18 18บวก5เป็น23ส่วนเหมือนเดิมคือเลข6ทีนี้เราจะได้ตัวส่วนก็คือเลข8กับเลข6ใช้ step เดิมเลยครับใช้ step เดิมเลยคือทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนแล้วค่อยเอามาลบกัน หาตัวคูณร่วมท่องแม่สูตรคูณแม่8ก่อน8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32ไปเรื่อยๆเอาพอหอมปากหอมคอดูตัวซ้ำนะครับตัวซ้ำเราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากับตัวนั้นเอาท่องแม่6บ้าง6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24พ่อแล้วเจอแล้วนะครับคือ24ดังนั้นเราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากับ24ตรงนี้ครูดิวเขียนไว้ยกมาก่อนเศษ23ส่วน6ข้างหน้าตัวส่วนเป็นเลข8 8คูณอะไรได้24ครับ8คูณ 3 เยี่ยมมาก คูณทั้งเศษและส่วนนะครับ ทีนี้ 6 6คูณอะไร ได้ 24 ก็ 6คูณ4นะครับ6คูณ4ได้ 24 ตัวส่วนได้ 24 แล้ว ทีนี้ตัวเศษตัวแรกได้เท่าไหร่ครับ 3 1 เป็น 3 3 4 12 ได้เศษ 123 ส่วน 24 ลบกับ 4 3 12 ใส่ 2 ทด 1 4 2 เป็น 8 เป็น 9 ทีนี้เอา 123 ลบ 92 เพราะตัวส่วนมันเท่ากันแล้วเนาะ Kru-Dew ถามว่าตัวส่วนต้องเอาไปลบกันไหม No ไม่ต้อง ตัวส่วนเหมือนเดิม เอาเฉพาะตัวเศษก็คือ 123 ไปลบกับ 92 ได้เป็น 1 เป็น 3 ตอบเศษ 31 ส่วน 24 Kru-Dew ถามว่ามันเป็นรูปอย่างง่ายเป็นรูปสวยงามยัง ยัง มันเป็นเศษเกินเราสามารถเขียนเศษเกินให้อยู่ในรูปจำนวนคละได้ ข้อนี้ตัวเศษหรือตัวตั้งตัวส่วนหรือตัวหารตั้งคำถามตัวเอง 24 คูณอะไรได้ 31 เอาใกล้เคียงที่สุด 24 1 เป็น 24 เหลือเศษอีกเท่าไหร่ลูกจะถึง 31 ก็เหลืออีก 7 ส่วนเหมือนเดิม 24 ดังนั้นข้อนี้ตอบ 1 เศษ 7 ส่วน 24 โอเค จบแล้วข้อนี้ ดังนั้น 5 เศษ1ส่วน8ลบกับ 3 เศษ5ส่วน6ได้คำตอบเท่ากับ 1 เศษ7ส่วน 24 โอเคเนาะ มาดูข้อที่ 2 ครับ ข้อที่ 2 เป็นการบวกจำนวนคละกับเศษเกิน ทีนี้เราก็ต้องทำให้มันอยู่ในพวกเดียวกันก่อน ในที่นี้ Kru-Dew จะทำจากจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินสเต็ปเราเหมือนเดิมครับ คูณขึ้นแล้วบวกตัวส่วนเหมือนเดิม ตัวข้างหน้าจับ7คูณ3ได้ 21 21บวก6เป็น 27 เศษ 27 ส่วน 7 ตัวส่วนเหมือนเดิม ทีนี้ตัวข้างหลังอย่าเพิ่งไปแตะต้องอะไรมัน ยกมันมาเหมือนเดิม ตัวส่วนจะได้เป็นเลข 7 กับเลข 5 ดังนั้นหาตัวคูณร่วมของ 7 กับ 5 ท่องแม่ 7 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 ท่องแม่ 5 5 1 5 5 2 เป็น 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 Kru-Dew เห็นตัวซ้ำแล้ว คือเลข 35 35 ดังนั้นเราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากับ 35 ข้างหน้าเขียนมาก่อน เศษ27ส่วน7ข้างหลังเศษ17ส่วน5คูณมาดู7ก่อน7คูณอะไรได้35ก็7คูณ5เวลาคูณต้องคูณทั้งเศษและส่วนข้างหลังเลข5 5คูณอะไรได้35ก็5คูณ7คูณทั้งเศษและส่วนนะครับตัวนี้7 5 35ตัวส่วนได้35ตัวส่วนด้านหลังก็ได้35ทีนี้เอา27คูณ5 27คูณ5ได้เท่าไหร่ครับ5 7 35ใส่5ทด3 5 2เป็น10เป็น13เห็นไหมครับทีนี้มาดูตัวข้างหลัง7คูณ7เป็น49ใส่9ทด4 7 1เป็น7เป็น11เอาเฉพาะตัวเศษมาบวกกัน135บวกกับ119บวกกันได้เท่าไหร่ตัวส่วนต้องเอาไปบวกกันไหมครับไม่ต้องเขียนไว้เลยเอาเฉพาะตัวเศษมาบวกกัน9บวก5เป็น14ใส่4ทด1 3 4 5เป็น5เป็น2 254นะครับทีนี้เราก็นำมาเขียนให้อยู่ในรูปการ ให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะครับอย่างง่ายก็คือเอาเศษเกินนี่แหละเขียนให้อยู่ในรูปจำนวนคละนะครับหา35 35คูณอะไรได้ใกล้เคียง254มากที่สุดลองเอา35คูณ7ดูลองคูณหาไปเรื่อยๆนะครับคูณ7 7 5 35ใส่5ทด3 7 3 21เป็น20เท่าไหร่ครับ24 245ถ้าคูณ8เกินไหมเดี๋ยวคูณตรงนี้ดู35คูณ8 8 5 40ใส่0ทด4 8 3 24เป็น28เกินเราจะไม่เอาดังนั้นเอาแค่35คูณ7ได้245เหลือเท่าไหร่ครับจาก254เหลือเท่าไหร่ครับเหลือ9ดังนั้นข้อนี้ตอบ7เศษ9ส่วน35 3เศษ6ส่วน7บวกเศษ17ส่วน5จะได้เท่ากับ7เศษ9ส่วน35โอเคนะครับทีนี้มาดูอีกหนึ่งข้อข้อที่3เป็นเรื่องของการบวกจำนวนคละบวกกับจำนวนนับธรรมดานี่แหละจำนวนนับทุกจำนวนจะมีตัวส่วนเป็นเลขอะไรเสมอเขียนไว้รอเลย1ทีนี้ทำจากจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกินสเต็ปเราว่ายังไงคูณขึ้นแล้วบวกตัวส่วนเหมือนเดิม9 2 18บวก7เป็น 25 ส่วน 9 เหมือนเดิมข้างหลังเศษ5ส่วน1เหมือนเดิมทีนี้เราดูแล้วว่าเราสามารถทำตัวน้อยให้เท่ากับตัวมากได้ไหม ได้เพราะ1คูณ9ได้9ข้างหน้าเหมือนเดิมไม่ต้องไปแตะต้องอะไรมันแตะต้องเฉพาะข้างหลัง1คูณอะไรได้9คูณ9เวลาคูณต้องคูณทั้งเศษและส่วนโอเคนะข้างหน้าเหมือนเดิม ข้างหลัง5 9 45 9 1เป็น9ทีนี้ตัวส่วนเท่ากันแล้วต้องเอาตัวส่วนมาบวกกันไหมครับไม่ต้องเอาเฉพาะตัวเศษมาบวกกัน25บวก45ได้เป็น70คุณเดี๋ยวขยับขึ้นให้นิดนึงทีนี้มาดูมันสวยหรือยังมันเป็นรูปอย่างง่ายหรือยังยังเราสามารถเขียนเศษเกินให้อยู่ในรูปจำนวนคละได้9คูณอะไรได้ใกล้เคียง70มากที่สุด9 7 63เหลืออีก9 7 63เหลืออีก7ได้70เนาะนะครับตัวส่วนเหมือนเดิม ข้อนี้ตอบ7เศษ7ส่วน9ดังนั้น2เศษ7ส่วน9บวกกับ5จะได้เท่ากับ7เศษ7ส่วน9โอเคนะครับ มาต่อในข้อที่4นะครับ ข้อที่4ก็เป็นการ ลบจำนวนนับเห็นไหมครับจำนวนนับจะมีตัวส่วนเป็นเลข1เสมอ ลบกับจำนวนคละที่อยู่ข้างหลังครูดิวบอกว่าทำจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกินเสียก่อนคูณขึ้นแล้วบวกตัวส่วนเหมือนเดิมสเต็ปเราเนาะอันนี้ครูดิวยกออกมา7เศษ7ส่วน1ลบกับอันนี้คูณขึ้น3 6 18บวก1เป็นเศษ19ส่วน3ทีนี้สเต็ปนี้นักเรียนดูเลข1กับเลข3เราสามารถทำตัวน้อยให้เท่ากับตัวมากได้ดังนั้นเอาตัวมากไว้เฉยๆก่อนอย่าเพิ่งไปทำอะไรมันเด้อทีนี้เศษ7ส่วน1คูณทำตัวส่วนให้เท่ากันทำ1ให้เท่ากับ3 1คูณอะไรได้3ก็1คูณ3เวลาคูณคูณทั้งเศษและส่วนตัวข้างหลังเหมือนเดิมก่อนยกลงมา3 1เป็น3เห็นไหมตัวส่วนเท่ากันแล้วตัวเศษ7คูณ3เป็น21ตัวส่วนต้องเอาไปลบกันไหม no เหมือนเดิม21ลบ19ได้เท่ากับเศษ2ส่วน3เศษ2ส่วน3เป็นเศษส่วน อย่างง่ายหรือยังเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังเป็นแล้วนะครับสวยงามแล้วดังนั้นตอบได้เลยคือเศษ2ส่วน3นั่นคือ7ลบเศษขออภัย7ลบ6เศษ1ส่วน3จะได้เท่ากับเศษ2ส่วน3ต่อในข้อที่5กันเลยนะครับข้อที่5กลับมาอยู่ในรูปการบวกเศษส่วนกับเศษเกินเห็นไหมครับ ขออภัยเศษส่วนกับจำนวนคละเห็นไหมครับ ข้างหน้าเป็นเศษส่วนข้างหลังเป็นจำนวนคละเห็นไหมครับยกเศษส่วนมาปุ๊บจำนวนคละสเต็ปเราคูณขึ้นแล้วบวกตัวส่วนเหมือนเดิม5คูณ2เป็น10 10บวก3เป็นเศษ13ส่วน5ตัวส่วนเท่ากันหรือยังยังเราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันเสียก่อนท่องแม่4 4 1เป็น4 4 2เป็น8 4 3 12 4 4 16 4 5 20เจอแล้ว นะครับ5 1เป็น5 5 2เป็น10 5 3 15 5 4 20เจอตัวที่3แล้วคือ20ดังนั้นข้อนี้เราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากับ20ข้างหน้าเขียนไว้รอคูณอะไรไม่รู้ข้างหลังเช่นเดียวกันคูณอะไรไม่รู้มาดูกันตัวส่วนเป็นเลข4 4คูณอะไรได้20ครับ4คูณ5 4คูณ5เวลาคูณต้องคูณทั้งเศษและส่วนตัวต่อไปตัวส่วนเป็นเลข5 5คูณอะไรได้20ก็5คูณ4เวลาคูณต้องคูณทั้งเศษและส่วนตัวส่วนได้20อย่างแน่นอน อย่างแน่นอน โอเคนะทีนี้ตัวเศษ5 3เป็น15ข้างหลังล่ะ13คูณ4เป็น52นะครับ52เอาตัวเศษมาบวกกันตัวส่วนต้องบวกไหม no ต่อไป15บวก52จะได้เป็น67ยังเป็นรูปที่ยังไม่สวยนักเรียนทำให้มันสวยๆกว่านี้คือทำจากเศษเกินให้อยู่ในรูปจำนวนนับจำนวนคละนะครับจำนวนคละขอไป20คูณอะไรได้ใกล้เคียง67มากที่สุด20คูณ3ได้60เหลือเศษ7ส่วน20โอเคบอทีนี้ตอบ3เศษ7ส่วน20นะครับ จะได้เศษ3ส่วน4บวก2เศษ3ส่วน5เท่ากับ3เศษ7ส่วน20ครับนะครับดังนั้นฝากนักเรียนทบทวนแล้วก็ฝึกทำแบบฝึกหัดบ่อยๆนะครับและที่สำคัญรักษาสุขภาพดูแลสุขภาพด้วยด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจาก Kru-Dew ขอบคุณ